เขื่อนสามผา ไม่ได้แค่สั่น ไม่ใช่แค่ร้าว แต่กำลังแยกออกเป็นสองซีก ราวกับสัตว์ประหลาดยักษ์ถูกฉีกกลางอกในยามค่ำคืนที่มืดสนิท ท้องฟ้าเหนือเขื่อนดำสนิทราวกับหมึกหก ลมพัดฟาดหน้าเขื่อนเป็นช่วงๆ เสียงหวีดแหลมของลมดังยาว เหมือนเสียงเตือนตาย ฝนไม่ได้ตกเป็นเม็ด แต่ ทิ่มลงมาเป็นผืนใหญ่ รุนแรงดูดน้ำในทะเลสาบถูกสาดลงมาไม่หยุด พื้นคอนกรีตทั้งแผ่นของเขื่อนสามผา จมอยู่ใต้แรงกระแทกของน้ำที่หนักจนพื้นดินเองยังสั่นตามอ ด้านหลังเขื่อน มวลน้ำสีดำปริมขอบ สูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้นอีก เหมือนสัตว์ยักษ์ที่ถูกขังมานาน กำลังโกรธจนเต้นเร่า มาตรวัดระดับน้ำกระพริบถี่ ระบบกำลังหนีตายของตัวเอง แสงไฟสีแดงในห้องควบคุม กระพริบ เตือน กรีดร้อง ที่ระดับคำว่า อันตรายถึงที่สุด และไม่มีใครในห้องนั้นกล้าแม้แต่จะกระพริบตา แล้วเสียงแรกก็มา เสียง แก๊กแผ่วเบา แต่สะเทือนลึกจนถึงกระดูกสันหลังของทุกคน รอยแตกเส้นแรกผ่าไปตามผิวเขื่อน ไม่ใช่รอยบางๆ แต่เป็นเส้นแผลยาวเหมือนมีดคมกริบบาดลงบนแผ่นหิน น้ำพุ่งออกจากรอยแผลนั้นดังหอกน้ำแรงสูง แทงทะลุอากาศ เป็นเส้นสีขาวน่าสยดสยอง ต่อมาเสียง แก๊กที่สอง แล้ว แกรักที่สาม เสียงแต่ละครั้งดังกว่า แหลมกว่า หนักกว่า ราวกับเขื่อนทั้งตัวกำลังส่งเสียงร้องครั้งสุดท้าย ก่อนจะขาดใจ ช่างเทคนิคบนสันเขื่อนต้อง ผูกเชือกกับเอวตัวเอง เพราะแรงลมพร้อมจะเหวี่ยงพวกเขาตกลงไปในเหวของกระแสน้ำที่คุกรุ่นอยู่ด้านล่าง แม้ผูกเชือกไว้แล้ว แต่พื้นใต้เท้ากลับ สั่น ช้าๆ หนักๆ อันตรายจนไม่ควรมีใครยืนอยู่บนนั้น และจากส่วนลึกภายในของเขื่อน มีเสียงคำรามต่ำๆลอยออกมา ไม่ใช่เสียงน้ำ ไม่ใช่เสียงลม แต่เป็นเสียง คอนกรีตมูลค่าหลายล้านตัน กำลังแตกจากด้านใน ทุกคนรู้ แต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เขื่อนสามผากำลังจะตาย และเมื่อมันตาย เมืองนับล้านจะถูกกลืนหายไปกับสายน้ำทันที ทันทีที่รอยแตกเริ่มขยาย เสียงคำรามของมวลน้ำด้านหลังเขื่อนก็เปลี่ยนไป มันไม่ใช่เสียงน้ำไหลธรรมดา แต่เป็นเสียงสัตว์ประหลาดยักษ์กำลังแหวกกรง เสียงต่ำ หนัก และสั่นสะเทือนจนพื้นเขื่อนเอง ยังร้องโอดครวญ มวลน้ำสูงเท่าตึก สี่สิบ ชั้น ดันตัวขึ้น กระแทก โถมเข้าหาผนังคอนกรีต เหมือนต้องการจะฉีกทุกสิ่งที่ขวางหน้า แล้วมันก็เกิดขึ้น เพียงเสี้ยววินาที น้ำส่วนแรก ทะลักข้ามสันเขื่อน เป็นกำแพงน้ำสีดำถล่มลงมาราวกับปีกมังกรขนาดมหึมา ซัดทุกอย่างที่อยู่เหนือเขื่อนหายวับไปในความมืด บ้านหลังแรกถูกยกขึ้นทั้งหลัง เหมือนก้อนกระดาษ หมุนคว้าง รถบัส รถกระบะ รถยนต์นับร้อย ลอยขึ้นราวกับของเล่นพลาสติก หมุนอยู่ในน้ำวนใหญ่ที่กำลังกัดกินทุกสิ่ง ฝั่งเมืองด้านล่างเริ่ม สั่น ก่อนที่ใครจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หมา แมว วัวควาย แพะ และสัตว์ทุกชนิด ถูกซัดลงถนนเหมือนสายน้ำกำลังกวาดกระดาษ บางตัวหายไปไม่ถึงหนึ่งวินาที บางตัวถูกกระแทกกับเสาไฟจนแหลกสลาย เกษตรกรรมทั้งฤดูกาล ข้าว ข้าวโพด ผัก ผลไม้หลายหมื่นตัน ถูกพัดหายราวกับไม่เคยมีอยู่ ยุ้งฉางทั้งหลังแตกกระจาย เมล็ดข้าวลอยเต็มน้ำเหมือนดวงดาวแตกกระจายบนท้องฟ้า และเมื่อผืนน้ำยักษ์พุ่งเข้าสู่ย่านชุมชน เสียงแรกที่ผู้คนได้ยินคือ เสียงคำรามเหมือนเครื่องบินหลายร้อยลำวิ่งเข้ามาพร้อมกัน แล้วตามด้วยเสียงโครมมุมของตึกสูงทั้งตึกถูกกระแทกจากฐานราก อาคาร สิบ ชั้นเริ่มเอียง บางตึก หลุดออกจากฐาน ถล่มลงทั้งแผงเหมือนโดมิโนยักษ์ ฝุ่นคอนกรีตพุ่งขึ้นสู่ฟ้า ก่อนถูกมวลน้ำสีดำกลืนหายไป คนที่วิ่งไม่ทัน ถูกแรงน้ำดูดไปทั้งร่าง บางคนถูกยกขึ้นสูงหลายเมตร ก่อนถูกเบี่ยงลงพื้น ไม่มีแม้แต่โอกาสกรีดร้อง ที่ไกลออกไปในเมืองถัดไป เสียงเตือนภัยยังไม่ดัง เพราะระบบยังรอคำสั่งอนุมัติ ในขณะที่มหานาทีสีดำกำลังไล่ล่าชีวิตนับล้าน ด้วยความเร็วที่ไม่มีสิ่งใดหยุดได้ นี่ไม่ใช่ น้ำท่วม นี่คือ ผนังน้ำสูงเท่าตึก วิ่งชนเมืองทั้งเมือง และมันยังไม่หยุด เสียงแตกครั้งแรกทำให้ใจคนทั้งโลกสะดุ้ง แต่เสียงแตกครั้งที่สองทำให้กำแพงคอนกรีตทั้งผืน สั่นสะเทือนเหมือนกระดูกไททันถูกหักครึ่ง และจากนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินกว่าจะตั้งสติ รอยแผลตรงกลางเขื่อนเริ่มปริออก จากเส้นบางๆกลายเป็นปากขนาดใหญ่ ขยาย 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 เหมือนสัตว์ประหลาดกำลังอ้าปากกลืนสิ่งมีชีวิต ทั้งทวี เสียงคำรามจากภายในตัวเขื่อนดังลึก ต่ำ หนัก และ ยาว เหมือนเสียงสะอื้นครั้งสุดท้ายของร่างยักษ์ก่อนจะล้มลง จากนั้น โลกทั้งใบระเบิดออกจากกัน ผนังคอนกรีตที่เคยสูงตระหง่านแตกออกเป็นชิ้นๆ ปลิวกระจายเหมือนกระจกหลายพันแผ่นถูกปามือลงพื้น เสาน้ำมหึมาสูงเท่าตึก ห้าสิบ ชั้น พุ่งขึ้นจากรอยแตก ก่อนถาโถมลง เหมือนอุกกาบาตตกใส่แผ่นดิน แล้ว มัน ก็มา เสียงคำรามของน้ำที่เพิ่งหลุดจากกรง ดังเหมือนฟ้าผ่าหมื่นครั้งรวมกัน ดังกว่าแผ่นดินไหว ดังกว่าระเบิดนิวเคลียร์ เพราะนี่คือ น้ำหนักหลายพันล้านตัน ที่ถูกปล่อยออกในครั้งเดียว กำแพงน้ำสีดำสูงเท่าตึกระฟ้า เคลื่อนตัวด้วยความเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่มีบ้านไหน ไม่มีเมืองไหน ไม่มีอะไรรอดจากมันได้ เมืองแรกถูกชนในเวลาไม่ถึง เก้าสิบ วินาที ตึกทั้งตึกถูกถอนจากฐาน หมุนกลางอากาศแล้วหักเป็นสองส่วน ก่อนถูกน้ำดูดลงไปในหลุมมรณะขนาดเท่าสนามฟุตบอล สะพานเหล็กถูกพับครึ่งเหมือนลวด รถไฟทั้งขบวนถูกยกขึ้นเหนือพื้นดิน ก่อนถูกซัดลงไปใต้คลื่นในพริบตา คนที่ยืนบนดาดฟ้า เห็นมวลน้ำกำลังพุ่งมาหา แต่ไม่มีใครทันได้ร้อง เพราะกำแพงน้ำสูงเท่าภูเขา กลืนทั้งตึก ทั้งคน ทั้งลมหายใจ ในคราวเดียว ทุกเมืองที่ตามมา โดน ฉีกออกจากแผนที่ ต่อเนื่องเป็นโดมิโนยักษ์ ไม่มีที่ไหนตั้งรับได้ ไม่มีสิ่งใดหยุดกระแสน้ำที่โกรธแค้นนี้ได้ และในวินาทีที่เขื่อนสามผาสิ้นลมหายใจ ชีวิตของผู้คนนับล้าน ก็ถูกตัดขาดลงพร้อมกัน ราวกับเวลาของทั้งภูมิภาคนี้ หยุดเดินไปทันที หลังจากกำแพงน้ำทะลัก ออกจากเขื่อน
We've lost the grid in Sector four.
สามผา ภาพจาก ดาวเทียมถูกส่งไปยังศูนย์
All units, pull back. The surge is too strong.
บัญชาการของทุกประเทศภายในไม่
We can't stop it.
กี่นาที
It's gone.
สิ่งที่พวกเขาเห็น ทำให้ทั้งโลก
This is Command. We have an emergency situation.
ชะงัก
All assets launch immediately.
เส้น แม่น้ำแยงซี ไม่ใช่ แม่น้ำอีกต่อไปแต่มันคือ
Roger that. Commencing takeoff roll.
รอยแผลสีดำ กว้างหลายกิโลเมตร ลากยาวเป็นร้อยกิโล เหมือนมีบางอย่างกำลังฉีกประเทศออกเป็นสองส่วน กองกำลังช่วยเหลือจากอเมริกา
Gusting fifty knots.
ญี่ปุ่น
I'm fighting the stick.
รัสเซีย อินเดีย
Maintain course.
อี ยู
We have visuals on the target zone now.
รวมถึง อัน ถูกระดมขึ้นพร้อมกัน เฮลิคอปเตอร์หลายร้อยลำ เครื่องบินลำเลียงยักษ์ เรือกู้ภัยความเร็วสูง ทุกอย่างถูกส่งออกในเวลาไม่ถึงชั่วโมง แต่เมื่อพวกเขา มาถึงจริง
We're caught. I can't break free.
พวกเขา ทำอะไรไม่ได้เลย
Brace for impact.
กำแพง น้ำยังคงพุ่งไปข้างหน้า
Hold on.
เหมือนพายุไต้ฝุ่นที่ไม่มีลมหยุด ความเร็วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กม ชม แรงน้ำพอที่จะยกเรือรบขึ้นจากผิวน้ำ และบดขยี้ให้แหลกในเสี้ยววินาที เฮลิคอปเตอร์พยายามบินต่ำเพื่อช่วยคนบนดาดฟ้า แต่กระแสลมจากผิวน้ำเชี่ยว กระแทกเข้ากับใต้ท้องเครื่อง จนใบพัดสั้นรุนแรง นักบินต้องดึงคันบังคับขึ้นทันที ไม่อย่างนั้นทั้งลำจะถูกน้ำกลืน เรือกู้ภัยจากหลายประเทศ พยายามฝ่าเข้าไปในเขตน้ำเชี่ยว แต่ไม่ถึง ห้า นาที เรือก็ถูกดึงเข้าวังน้ำขนาดมหึมา เหมือนมือยักษ์กำลังจับของเล่น แล้วหมุนจนแตกเป็นเสียงๆ นักกู้ภัยหลายคน หายไปต่อหน้าเพื่อนร่วมทีม เสียงขอความช่วยเหลือจากผู้รอดชีวิต ดังผ่านวิทยุ แต่ไม่มีใครเข้าใกล้พวกเขาได้ น้ำเร็วเกินไป แรงเกินไป
We can't
และท่วมสูงจน ไม่มีที่ให้ยืน
maintain hover in this wind!
ในบางเมือง ตึกสูงที่เหลืออยู่ เต็มไปด้วยคนโบกผ้า ผูกเสื้อขึ้นเสา ตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่เฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถเข้าใกล้ได้แม้แต่ สองร้อย เมตร เพราะแรงดูดของอากาศจากผิวน้ำ พร้อมจะลากทั้งลำลงสู่ความตาย นานาชาติทำได้เพียง บินวนอยู่บนท้องฟ้า ดูนรกเบื้องล่าง โดยรู้ว่าชีวิตหลายล้านกำลังถูกกลืน แต่พวกเขาช่วยใครไม่ได้เลย เพราะนี่ไม่ใช่น้ำท่วม นี่คือเครื่องจักรสังหารของธรรมชาติ ที่ไม่มีมนุษย์ชาติไหน สามารถหยุดได้แม้แต่วินาทีเดียว เช้าหลังวันมหาวิบัติ แสงอาทิตย์ดวงแรกลอดผ่านชั้นเมฆสีเทาหนาเต๋อส่องลงไปบนภูมิประเทศที่เปลี่ยนไปจนจำไม่ได้ ไม่มีเสียงผู้คน ไม่มีเสียงรถ ไม่มีแม้กระทั่งเสียงนก มีเพียง เงียบงันที่หนักเหมือนหินพันตันกดทับทุกลมหายใจ พื้นที่ตั้งแต่ซื่อฉาง อีหลิง จนถึงฉงชิง ถูกปกคลุมด้วยผืนน้ำสีดำ แผ่กว้างสุดลูกหูลูกตา อาคารสูงหลายร้อยหลัง เหลือเพียงยอดตึกโผล่ขึ้นมาเหมือนหลุมศพกลางทะเล สะพานหลายแห่งหายไปหมด ท่าเรือ โรงงาน นิคม อุตสาหกรรม ถูกน้ำกวาดจนพื้นดินกลายเป็นเพียงโคลนและเศษเหล็กบิดเบี้ยว ผู้รอดชีวิตนั่งสั่นอยู่บนหลังคาตึกที่ยังไม่ล้ม บางคนกอดลูกไว้แน่น บางคนจับโทรศัพท์ที่ไม่มีสัญญาณ บางคนร้องไห้แบบไม่มีเสียง เพราะพวกเขาใช้
This
น้ำตาหมดแล้ว
disaster is not revenge from nature, but the inevitable consequence of decades of human destruction.
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ภาพจากดาวเทียมของศูนย์วิจัยโลก ฉายให้เห็นแม่น้ำแยงซีเหมือน บาดแผลสีแดง น้ำตาลพาดผ่านประเทศจีน ยาวหลายร้อยกิโลเมตร เป็นบาดแผลที่ไม่มีวันลบ และเป็นเครื่องเตือนใจว่าธรรมชาติ ไม่มีพื้นที่ให้กับความประมาท นักวิทยาศาสตร์จากเจนีวา โตเกียว อเมริกา และยุโรป ต่างสะท้านเมื่อเห็นข้อมูล นี่ไม่ใช่แค่น้ำท่วม ไม่ใช่แค่อุทกภัย แต่เป็นหายนะเชิงซ้อน ที่เกิดจากการตัดป่า การถมแม่น้ำ การสร้างสิ่งกีดขวางน้ำขนาดยักษ์ และการฝืนธรรมชาติด้วยความโลภของมนุษย์หลายทศวรรษ หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์เอ่ยเสียงสั่น น้ำตาคลอ เมื่ออ่านรายงานสุดท้ายว่า ธรรมชาติไม่เคยล้างแค้นมนุษย์ แต่ธรรมชาติ ตอบสนอง ตามสิ่งที่มนุษย์ทำกับมันเสมอ และนั่นคือบทสรุปของเขื่อนสามผา บทเรียนที่จารึกด้วยชีวิตของผู้คนนับล้าน ที่ถูกกลืนหายไปพร้อมกับกระแสน้ำเชี่ยว เหตุการณ์นี้คือคำเตือนที่ดังที่สุด ในศตวรรษ บอกกับทุกคนบนโลกว่า หยุดทำร้ายโลกใบนี้ ก่อนที่โลกจะหยุดเรา ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง และขอให้เรื่องราวนี้ เตือนใจเราไม่ให้ประมาทธรรมชาติอีกครั้ง